ดีเจแมนใบเตยโพสต์ล่าสุดแล้ว จากกรณีดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวันเข้ารับทราบข้อกล่าวหาคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ได้เตรียมเอกสารชี้แจงเพิ่มเติม ในประเด็นที่ยังไม่ได้ตอบ ดี เอส ไอ จากกำหนดการเดิม สามสิบ กันยายนเลื่อนมาเป็นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมแทน ปรากฏว่าล่าสุดได้ส่งตัวแทนจากทนายความส่วนตัวของดีเจแมนและใบเตย เดินทางมายัง ดี เอส ไอ พร้อมส่งหนังสือขอเลื่อนนัดหมายไปอีก สิบห้า วัน จากเดิมที่ต้องเข้ามาในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม เป็นวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนแทนนั้น ขณะที่ใบเตยได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมโดยโพสต์ภาพผ่าน ไอ จี Story พร้อมหน้าสามีและลูกสาว ขณะสามีกอดทั้งภรรยาและลูกสาวจุ๊บทั้งคู่สุดอบอุ่น พร้อมข้อความว่าในวันที่อากาศดี พร้อมแท็ก ไอ จี ถึงดีเจแมนและ ไอ จี ลูกสาว ด้านดีเจแมนได้รีโพสต์ ไอ จี Story ภรรยาด้วยเช่นกัน